Kato ทีวีครับ
มานี่จับมือแม่จับมือแม่ ไป ไปเอา
ก็ไม่หิวทีอ่ะ
ซื้อของกินไว้ก่อนเดี๋ยวหิวแน่ รถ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 อย่าไป รอแม่ด้วย
อยากเรียนเลยเป็นยังไงบ้างคะน่าสนใจยังไงคะ
ค่ะ ไปลูกไป
แยกเป็นแปรรูปเราจะไม่แยกเป็นการ
ซื้ออะไร
เราเอาสามอย่าง
โอ้มีของเยอะมากเลยเห็นไหม
เห็นไหม
เดี๋ยวไปไหนถึงที่ก่อนได้ไหมเรายืนอยู่เนี่ย อ๋อลูกชิ้นเอาไก่ทอดไหม
มิติใหม่ของคณะวิทยาศาสตร์
ไหนอะปลากระเบน
ก็คือ
อยู่ตรงไหนวะ
เทคโนโลยีการ
หาก่อน
และนวัตกรรม
หาก่อน ไม่เห็นเลยอ่ะ
เล่นทะเลให้เสร็จก่อนแล้วก็ค่อยไปซื้อ
ได้
ยังไม่หายใจ
นี่ตรงนี้มีบ้านบ้านด้วย นี่มีด้วย ไปดูตรงนู้นเหรอ ได้เล่นได้เปล่า ไหนยืนยืนกระโดดดีๆที่ทรงตัวกลางมือกลางมือเออเออ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อึ๊บ
เขามีความพร้อมเนาะ ตอนนี้ค่ะจ้อปูแต่ละบูธก็ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกัน
ตอนที่ลงไปเนี่ยนะคะว่าปูสดๆบางทีปูที่เราซื้อเนี่ยไม่เหมือนกันรสชาติไม่เหมือนกัน มองไปแล้วก็เห็น
จะถอดรองเท้าก่อนไหม
อ่าอู้เป็นไงวิ่งลงทะเลเลยไหม ได้ เอาหน้ากากไหมแม่ น้ำใสไหม ใสไหมคะ โอ้ว้าวเออโอ้ยลงไปแล้ว นี่ถ้าไม่มีน้ำเปลี่ยนตรงไงเออถ้าไม่มีน้ำอาบตรงไงเนี่ยเดี๋ยว เอ้ยเอ้ย เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย กำเลยมาตรงนี้หน่อยอย่าลงไปลึกเกินไง น้ำจะเข้าปากสายเข้าปาก เห็นก้น เห็นก้นอึ๊บอึ๊บ อึ๊บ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  อึ๊บอึ๊บ
กินกับสองขา
วิวสวยไหม มีเรือด้วย วันดูดิ ฮึบปุ๊บเออกระโดดเลย เออจำนู้นหน่อยที่ไปไกลแล้วเนี่ย อุ้ยมีเรือมีเรือนู่นมีเรือเรือเรือ เรืออยู่ตรงนั้น เห็นปะ อย่าให้เข้าตา ก็ ก็ดูนี่ สวยมากเลย จะล้างก่อน นี่ดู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 แวววาวเลยนี่ ไม่สนใจนี่นี่นี่แวววาวเลยเหมือนมุกเลยอ่ะ อะ หาเลยนะ
หาหอยที่มันมีชีวิตอ่ะ
ขุดดิ นี่ไงมียังไม่ใช่
มันก็หอยอ่ะมันเป็นหอยที่ไม่มีชีวิตอ่ะ มันจะไม่ได้ ไม่รับงาน
โอ้ยคลานลงไปเลยเหรอ
หอยไหม
เอาไหนหยิบหอยมาเลย
หาหอยที่มันยังไม่ตายอ่ะมันไม่หา
มันจะหาได้ไหม หาหาหาโอ้ขุดขุดอูน้ำไหลลงมาโอ้ขุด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 อีกขุดอีกขุดอีก ขุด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 โอ้ขุดน้ำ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 ขุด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 ลองเข้าตานะลองกระเด็นเข้าตานะ อือปึ๊บ ขุดขุดอีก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 ขุดตึ๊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 ดอ้าตื้อตื้อ อุ้ยน้ำไหลลงมาเลยเป็นน้ำเลยเห็นไหมเป็นน้ำ
แม่แม่ขุดหน่อยแม่ช่วย
ต้องหาอุปกรณ์ป่ะหลุมที่โต้ขุด <laughs> ตอนนี้ลึก ลึกมาก ดู เป็นโคลนทั้งนั้นเลยเจออะไรไหม
ไม่
ฮะ ไม่เจออันนี้มือ ไม่เจออะไรใช่ไหม
ไม่
ขุดลึกแล้วเนี่ย เหนื่อยแล้วไหมเนี่ย
แม่แม่ช่วยขุดให้หน่อย เราต้องอย่าหา
โหดูเท้าดูเท้าโต้
เราต้องอย่าหาหอยที่มันมีชีวิตอ่ะ
ฮะ มันไม่มีเลยนะที่เนี่ยมันไม่เหมือนหาดที่เราไปหาดโน่นอะหาดอะไรอะเยอะมากรู้ว่าหาดอะไร อันนี้ก็ไม่มีเห็นไหมเป็นโคลนหมดเลย แล้วดูเท้าโต้ เลอะมาก
เอ้ยไม่เห็นมีเลยอ่ะ
ไม่มีไม่มีหาไม่ได้